มีคุณหมอกับหัวหน้าตึกของโรงพยาบาลอุดรเนี่ยค่ะ มาทำที่นี่แกทำเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เป็นลูกค้าประจำอิงก็แซวแกว่า ตอนที่พี่ทำอ่ะ พี่บอกคนไข้ว่าไงเจ็บนิดนึง <laughs> แกเลยหัวเราะ นิดนึงนะคะ คุณหมอไม่ไหวคุณหมอบอกอีกนะคะ อิงทำให้คุณหมอค่อยๆ
เรียกหมอครับ น้องเสียงมา น้องเตยสวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
คุณแม่สวัสดีค่ะ น้องเฟรมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเฟรมไม่เจ็บใช่ไหมครับลูกวันนี้ ไม่ค่อยเจ็บ พี่หญิงจะดีใจดีไหมครับ คุณหมอคะ คุณหมอไหวไหมคะ
ไหว
คุณหมอเจ็บไหมคะ
นิดนึง
นิดนึงเนาะ อันนี้นิดนึงนะคะ คุณหมอคะ นิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ คุณหมอเก่งมากค่ะ คุณหมอจากที่เคยบอกคนไข้ว่านิดนึง <laughs> คุณหมอไหวไหมคะ อิงเอาออกแล้วนะคะ
ได้ครับ
อิงจะตัดแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ อีกนิดนึงทะลุแล้วค่ะ
อืม
คุณแม่มาดูได้นะจ๊ะ ไม่มีเลือดจ้ะ อิงพยายามเซฟให้อยู่ นี่เลย จากที่เดิมเบาลงใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวอิงส่งให้ ยินดีค่ะ
พ่อเป็นไงยังเจ็บอยู่ปะ
มีนิดนึงถูกไหมคะ
นิดนึง
อืม
เดี๋ยวก็หายค่ะ เดี๋ยวอิงใส่ยาให้ แล้วก็จะดีขึ้น อันนี้ไม่ต้องห่วง ส่วนอันนี้อยากได้กลับบ้านไหมจ๊ะ ไม่อยาก
ไม่ไปอ่ะ
ถ่ายได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอคิวแป๊บ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่มายืนฝั่งนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวเก้าอี้ถอยหลังทับเท้ากันครับ
ใช่แต่แม่ยืนใกล้ๆอิงได้เลย นิดนึงนะคะ นิดนึงค่ะคุณหมอ หนังค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้ำเหรอ ไม่
คุณแม่เข้าห้องผ่าตัดไปทำอะไรคะ
อ๋อ น้องน้องที่โรงพยาบาลทำให้คุณหมออะค่ะคุณหมอเหมือนกันนี่แหละบอกว่าคือมันเป็นบ่อยๆก็เข้าห้องผ่าตัดแล้วก็
อ๋อ
ก็คือต้องไปบล็อกไอ้ตรงตำแหน่งใช่แล้วก็แบบกะกรีดลงลึกๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันติดค่อนข้างเยอะแล้วมันก็เป็นบ่อยๆ
บล็อกยาชา อ่า กี่ครั้งแล้วคะ
อืม อ่าทำได้สองรอบแล้วเนาะที่อยู่ห้องผ่าตัด
ที่กรีดออกใช่ไหมคะ
ใช่ มันคือมันลงลึกมากแล้วแบบว่าพอเข้าไปทำอยู่ห้องฉุกเฉินมันก็ยังไม่ลงลึกเท่าไหร่เขาก็เลยแบบ
มันเจ็บ
หมอเขาเลยก็อ่ะเข้าไปทำกันอย่างนี้ดีกว่ามันจะได้แบบ ชัดขึ้น
อืม
แต่เราก็แบบไม่ได้แบบ เฉพาะทางด้านนี้ <laughs> เขาก็อาจจะแบบว่างัดกันไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบโดยตัวแกตัดเล็บอาจจะงุ้มด้วยแล้วก็ position ของเล็บมันก็น่าจะแบบเตรียมปักลงอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะอันนี้แจ้งก่อน
อืม อืม
ข้างนี้เป็นเชื้อราด้วยเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
อืมก็แกไม่แกเป็นนาน
เดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวลองดูก่อนอิงจะบอกวิธีรักษาโดยธรรมชาติก่อนถ้าเกิดว่าธรรมชาติแล้วมันยังไม่ดีขึ้นเดี๋ยวเราค่อยใช้ยา
อือหือ อือหือ
อ่ะส่วนข้างนี้เดี๋ยวจะทำอัพเจลให้
อือหือ
จับอีกรอบหนึ่งดีขึ้นไหมคะ มีนิดนึง
แป๊บแป๊บปะ
มันมีแป๊บๆนิดนึงใช่ไหมคะมันเป็นรอยแผล แค่นั้นเอง อันนี้ยาแก้ปวดค่ะ ไม่ได้แถมเลือดให้นะคะ
อืม
อยากดูไหมคะอันนี้เลยค่ะ
อ๋อไม่ได้ลงลึกอยู่นะเก่งแบบ
นี่ค่ะ
แงงแบบ
นี่เป็นแง่ง
อืม
อันนี้ที่ปักที่มันจะทะลุออกมาที่เป็นอยู่ตรงนี้
เนี่ยที่เป็นหนองข้างบนคือ้แบบว่าเต็งมันไม่ได้เสียบคาไงมันแบบมันแทงขึ้นข้างบนอ่ะ
ใช่แล ว นี่ ใช่ น่าจะเป็นการตัดเล็บก็เห็นว่าสั้นอยู่นี่นาแต่ทำไมยังเจ็บ
ใช่ใช่
อืม
อ่าเขาอยู่ข้างล่างเขามุดมาข้างล่างค่ะ
อืม
นี่วางให้ดูอีกหนึ่งรอบเขาอยู่ข้างล่าง จื๊บ
เราต้องให้แบบมืออาชีพอะทำอะ ให้เขาทำให้เต็งเขาก็ งัดไม่ขึ้นอะ
อ๋อเล็บแข็งใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่พี่ก็คิดว่าให้พี่ทำให้พี่ก็คงทำไม่ได้อะ
อืมไม่เป็นไร เราคนละอาชีพ
ว่าเราไม่ได้ born to be เรื่องนี้นะแบบว่าเออทำได้แต่อย่างเรื่องบางเรื่องแต่บางเรื่องเราก็ต้องให้
กัน
ให้แบบผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
เพราะว่า คุณหมอเจออย่างอื่นอิงเจอแต่วันๆเจอแต่เท้าเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ อืมใช่ใช่ต้องให้แบบเฉพาะทางเขาทำอ่ะ
ว่าแต่ยานอนหลับเด็กฝากคุณหมอด้วยนะคะ มาครั้งหน้า อิงไม่ได้ขออะไรมากยานอนหลับเด็กนะคะคุณหมอ
แบบนี้ พี่ ถ้าคราวหน้าพี่จอดรถพี่จอด
จอดในนี้ได้เลยจ้ะทุกคนที่บุ๊ก
ด้านไหนอ้าว
มีที่จอดรถไว้ให้
ได้ได้ได้
เราจะเตรียมไว้ให้ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเวลามาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เวลามาแล้วไม่ได้ทำอิงเกรงใจ
นี่แบบ กะว่าจะมา consult เอามาให้ดูแล้วก็เดี๋ยววันไหนที่แกว่างค่อยมาอย่างเงี้ยแต่ก็ดีทั้งเลยได้ทำเลย
อืม ได้มาทำด้วยกันก็ได้
โชคดีมาก
ตัดหนังก็ได้ค่ะอันนั้น
อื ม
จับเทสอีกรอบหนึ่ง เริ่มเบาขึ้นแล้วใช่ไหมคะโอเคเรียบร้อยส่วนข้างโน้นเดี๋ยวพี่